Hello guys, welcome to my
สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม The Mimic นะครับ อยู่ใน chapter 3ยังไม่ได้เล่น แต่กูเห็นแล้วกูก็ขนลุกแล้ว แล้วใช่ไหมบอลใช่ไหม
Yes, sir.
กูรู้มึงต้องตอบว่าใช่ นั่นไงกูว่าแล้ว ผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนกูอะไรทั้งสิ้น เพราะอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เออเอาเป็นว่าเราเข้ามา เร็วๆเข้ามา โอ้ทำไมเราต้องมาโดนขังอยู่ที่นี่นะวะบอลทำไมเราต้องมาโดนขังอยู่ที่นี่วะ ซื้อขนมแล้วไม่จ่าย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ chapter 3แล้วเราจะต้องเดินไปตรงไหนเดินกลับข้างหลังใช่ไหม ครั้งนี้เราจะได้อะไร
2,000 years later.
คนดังนะเว้ยกูคนดังนะเว้ยกล้า subscribe อ่ะ เอาแล้วไปไงเอาจอดำโอเคคุณผู้ชมกูมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้โอ้มีน้ำพุด้วยโอเคช่างมันเดินตามทางใช่ไหมใช่มันประตูอยู่ตรงนั้น The Girl and the Witch ผู้หญิงและแม่มดผู้หญิงตัวน้อยชื่ออีแชได้เล่นกับตุ๊กตาของเขาและของเธอตุ๊กตาแม่มดช่างแม่งกวาดไม่ออกไปเถอะคุณผู้ชมอ่านไม่ออกอะไรก็ได้หลังอัดเสร็จใช่ต้องเดินมาตรงนี้เปล่าวะต้องเดินมาตรงนี้เปล่าใช่โอ้มีพระด้วยแล้วกราบพระกราบพระกราบพระ ไอ้เหี้ยนี่ลบหลู่ตายแน่เลยพวกกู อะไร โอ้ทางแม่งโคตรน่ากลัวเลย ทางแม่งโคตรน่ากลัวเลย ดำปืดเลยมาเร็ว เสียง อะไรเสียง
I don't know.
อย่านะอย่าจำกูนะ อย่าจำกูนะ เฮ้ยไมเคิลแจ็คสัน อะไรอะปุ่ม เชี่ยรหัสผ่านภาษาญี่ปุ่น หู ไม่ออก หน้าที่มันนี่กูต้องกดปุ่มอะ ลองกดดีภาษาญี่ปุ่นกูอ่านไม่ออก เอาเป็นว่าเราไปกันเถอะมาเร็วๆอะไร อ๋อเรียงอ๋อเรียง โอเคโอเค โอเค บอลทำไมทางตรงนั้นมันน่าสงสัยจังวะ ทำไมทางตรงนั้นมันน่าสงสัยจังวะหน้าทางตรงนั้นอะ ทำไมมันน่าสงสัยจังวะ ขนาดมีโค้ดนะ เอ้ย ไม่กูอ่านไม่ออก ไม่บอลกูมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเลยบอลนั่งซิด ถ่ายรูปสิ เนี่ยคาถาฉลาดเนี่ยบอลคาถาฉลาดอะรู้จักเปล่า ว่า แบบ อะไรมันไม่มีอะไร คิดมากกว่าวัยรุ่น แล้ววัยรุ่นชอบคิดมากไงวัยรุ่นชอบคิดมากอะ อะไรวะอ่านไม่ออก R 3 3 3 0 1 3015โอ้ ไปแล้วไอ้โคบากอลอนแรมซี่ ใช่ ก็ใช่ ใช่คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมผมยังไม่ได้เปิดเสียงมันเศร้าจริงๆ เอ๊ อะไร ไม่มีอะไรคุณพระ The Girl and the Witch อีกละอะไรมีอะไร ฮัลโหล ไปโลก ดีดิมึงยืนทำเคียอะไรลงมาเร็ว โอ้โห แล้วเราจะต้องกลับมาตรงนี้เราต้องมาตรงนี้โห The Girl and the Witch อีกแล้วช่างแม่งแล้วกูเข้าไปในห้องนั้นดีกว่าเฮลโลบอล ทำไมมันมีโค้ดอะไรแปลกๆ อะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นมูซันมูซันอย่าไมเคิลแจ็คสันมูซันอย่ามูซันมูซัน มูซันอย่าขอร้อง มูซัน มูซัน ไอ้บอลมูซัน กูหายไปแล้ว เกี้ยกูกลัว 9 9 9 4 9 9 4 7 9 4 7 8กลับไป 9 4 7 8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 ผู้ชม
Run.
สุดท้ายนี่ไม่ค่อยน่าสงสัยเลย 94 78 94 78 87 49 8 7 4 9 yes ไป คราวนี้กูอยู่ไหนเนี่ย น้ำรั่วได้ยังไงยังไม่รู้เลย ไปเร็วดิไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว ตรงนี้อะไรวะ อะไรอ่ะ ตอนจบหาอะไรมันบอกว่า hit when the spirit alien offer a bread ให้เอาอะไรสักอย่าง อย่างอะไรสักอย่างซึ่งกูอ่านไม่ออกแล้วก็ตรงนี้จะมีผี 100% ให้มึงซ่อนอยู่ในไฟใส่โอกาสรอด 50% เหี้ย ใช่เกมชั่ว คงไม่มีผีเดินมาแถวนี้หรอกใช่ไหมคุณผู้ชม ใช่ไหม อะไร มันมีอะไร บอลมันมีอะไร บอลกูถามมันมีอะไร ไม่กูไม่เห็นมันมีอะไรแล้ว อะไรวะมึง อะไรมึงเจอไมเคิลแจ็คสันเหรอ ไอ้เคียกูไปกูตายแน่ๆ มึงไปก่อนแล้วกูจะตามข้างไปมึงรู้จักตามข้างไหม Speed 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 ไมเคิลแจ็คสันอยู่ตรงไหนวะ อุ้ยอุ้ยไมเคิลแจ็คสันไมเคิลแจ็คสัน เห็นไมเคิลแจ็คสันไหม เฮ้ย อย่านะกูมี 50% ของกู ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้วใช่ไหมบอลกูถาม โอเคไป มาเร็วตามมา ไอ้เคี้ยไมเคิลแจ็คสันไม่ตามหลังมาเร็ว เฮ้ย ตรงนั้นมีหินอะเราไปตรงหินไหม ไป มีทุกตอนเลยนะเว้ยไมเคิลแจ็คสัน ตรงนี้อะไรอะ ต้องใช้อะไรอีกวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เดินไปแถวนี้ก็น่าจะเจออยู่บ้าง เราเฮ้ยกูเห็นแสงอะไรบางอย่างบอลกูเห็นมึงเห็นไหม เห็นแสงนั้นไหม แสงอันไกลโพ้นอ่ะ ไม่ใช่แสงที่อยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะแสงอันไกลโพ้นนั้นต้องรีบเดินไปให้ได้ไว้บอล น่าโอเคงั้นเดินตามกูมาแค่นั้นแหละ เฮ้ยศาลาพักใจ เร็วไปพัก อะไร เคียไมเคิลแม่งเดินมาแล้วก็กลับ ไอ้ไมเคิลเวน ไมเคิลเวนเราไปกันยังเราจะไปที่ศาลาพักใจกัน แค่ครั้งนี้ไมเคิลแม่งกวนตีนว่ะ งั้นเรารีบไปเลยรีบไปเร็วเร็วบอลมาเร็ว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  เคลียร์ศาลาศาลา เย่เรามาถึงศาลาพักใจแล้วมันทำอะไรได้ มันทำอะไรได้ ไม่มันไม่ใช่ เหมือนเราต้องอะไรสักอย่างอะไรอะไรอะไร บนอะไร โอ้โห ผิว อีเคียผิวซะชิวผิวเลยนะ กูอยู่เนี่ย ทำไมไมเคิลมันเอาแต่เดินไปเดินมาวะ เฮ้ยรีบไปเลยไหม รีบไปเลยไหมบอล มีความไม่ได้เลย มีความไม่ได้นะมีความไม่ได้ทางทฤษฎีสูงมาก เดี๋ยวคุณผู้ชม เดี๋ยวพวกเรานะครับจะเดินไปด้วยความเร็วแสงแล้วไปตรงนั้น โหไมเคิลแม่งผ่านกูไปนิดเดียว ไม่ใช่นิดเดียวดิไกลอยู่ พักอยู่ตรงนี้สัก ระวังไมเคิลนะเว้ยไมเคิลแม่งโกรธแค้นแม่งกำหมัดอะมันบอกไม่ยอมฟังเพลงกูมึงตาย ใช่มันกลับ มาด้วยความโกรธแค้นเลย เออรวมถึงกูมี แฉลงจาก กอร์ดอนแรมมี่ด้วยนะเว้ยกอร์ดอนแรมมี่อ่ะ ไม่ ไม่จะหักคอเรามันเราไม่ได้กระทืบมันมันนั่นแหละจะหักคอเราทั้งคู่เลย เฮ้ยไม่ไมเคิลแม่งกวนตีนไมเคิลแม่งกวนตีนมึงเห็นไหม ทำไมมันเดินตัว เฮ้ย เราแยกทางกันแล้ว ไม่รู้แต่กูกำลังเดินไปอยู่50%นั้นฆ่ากูแล้วเว้ยบอล50%นั้นฆ่ากูแล้วเว้ยบอล ว่าตรงไหนวะ วัยรุ่นวัยรุ่นบอลอยู่ตรงไหนวัยรุ่นบอล โอ้ยนั่นไงบ้าน เฮ้ย โอ้ไม่เคยมัน เดี๋ยวสักแป๊บแป๊บ ไอ้นี่ไมเคิลแม่งกวนตีน สปิริตจิตวิญญาณเหรอวะ มันให้เลี้ยง หน้ากดแท่งนั้นนะสีขาวน่ะ แปลก โอ้เราได้ด่ามาเว้ยเราไปแทงคอผีกัน ไม่สิมีดนี่มันเป็นมีดกระโปงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
2,000 years later.
ไป บางทีเราอาจจะต้องเอามีดนี่ไปบูชาก็ได้นะบูชายันบูชายัน ไม่นะมึงดูสภาพมีดแล้วไม่น่าตัดโซ่ขาดอ่ะ มึงดูสภาพมีดดิ มึงต้องใช้ตะกาเลยวะแต่กูคิดว่าเอาไปแท่มึงจำแท่นบูชายันบูชายันที่กูบอกว่ามันคือศาลาพักใจได้บอกว่ามันอาจจะต้องเอาไปแบบทิ่มไง ไม่ก็เอาไปบูชาลองเดินไปไหมลองไปไหม <laughs> ไปเร็วไปเร็ว ที่บูชายันบูชายันอยู่ไหน บูชายัน โอเค
I like it cut, G.
ไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอลเย้ กูว่ากู มีดกูหายด้วยเราต้องไปเอามีดใหม่ ในครั้งนี้เรา speedrun ไปเลยเว้ย ใช่ ดิ่งดิ่งไป เออดิ่งไปตรงกลางเลยเว้ยว่าไงผีตัวนี้มันเราแค่อยู่ในไฟเราก็รอดแล้วเว้ย แต่ถ้าเกิดเราโดน jump scare ก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่ง 50% ก็อยู่ตรงข้างหน้าเราไม่ใช่เหรอ ใช่แล้วไมเคิลแม่งก็ดักรออยู่ตรงนั้น ไลไมเคิลระยะการมองแม่งสูงมากเลยเว้ยแบบ ดีขั้นสุดระดับ ultimate เฮ้ยมันกวนตีนมาวะ เห็นเงามันไหมบอล ไม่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 มันอยู่ตรงนั้น ไม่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 50%เรายังอยู่ โอเคไป เราต้องเสี่ยงเว้ยเราต้องเสี่ยงเว้ยไม่งั้น เราก็จะไม่รู้เว้ย รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
I like it cut, G.
Hello guys, welcome to my
2,000 years later.
ครั้งนี้เราเสี่ยงแบบเสี่ยงไปเลยเว้ยรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองรัวๆไปเลยเว้ย จน ใช่แล้วเราจะทำอย่างนั้นไปจนวันตาย ไมเคิลแม่งอยู่ไหนวะ อุ้ยเหี้ย หน้าไมเคิลอยู่ตรงนั้น ใช่กูเห็นไมเคิล ไม่บางทีมันอาจจะกวนตีนเราก็ได้ กวนทีน เราไปกันเลยไหมอุ้ยเหี้ย อย่ากวนตีนนะ กวนทุกการกระทำไป อะไรวัยรุ่น ไปเลย ไม่มีแค่หลังเดียวมีแค่บ้านหลังนี้กับแท่นบูชายันแล้ว ก็หินแค่นั้นแหละ เอาดาบมา โอเค แล้วคราวนี้ ไอ้อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรแท่นบูชายันมันอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ตรงนู้นไปกัน ผู้ชมเพื่อนกูมันไปอีกแล้ว
2,000 years later.
เออช่างมัน แล้วมึงก็ไม่ได้บอกอะไรเลยนะอยู่ดีก็แบบเออปวดท้องกูไปดีกว่า มึงโดนใช้มึงก็บอกประมาณเออเอ้ยแป๊บนึง มึงก็บอกกูว่าเอ้ยแป๊บนึงมีคนใช้ เที่ยไมเคิลไม่อยู่ตรงนั้น ผมว่ามันคงไม่เดินผมว่า50%เรายังอยู่ โอเคเรา เดี๋ยวแป๊บนึงเห็นไมเคิลไหมไม่เห็นเงาโอเคไป อ้าว สู่บ้านหลังนี้คือบ้านอะไรวะ เราลองดิ่ง ไม่นี่บ้านเรา อะไรใครถ่าย รูปด้วยกันเนี่ยบอล
I like it cut, G.
เย้ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชม ขอปิดคลิปสักครู่ปิดคลิปครับ นะ เราช่วยกันช่วยกันนะทุกคนช่วยกันนะทุกคนช่วยกันทุกคนช่วยกันนะคุณผู้ชมช่วยกันช่วยกัน นะ
I like it cut, G.